โอเคครับผมนะ อยู่กับผมอีกครั้งนะครับคิวนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน Yugioh Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับ deck Tearlament นะครับผมนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเราไปลุยกันนะครับ ก็ได้เริ่มก่อนครับ เรายังไม่รู้นะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามเป็น deck อะไรนะครับ เลือกที่จะ search field นะครับ ลองเช็คก่อนว่าแบบเอ๊ะมีไหมนะ แล้วก็ search เชเลนขึ้นมาครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่าการทำแบบนี้อาจจะเป็นวิธีที่ผิดเราอาจจะเล่นควรเล่นสิ่งที่เขารู้ที่เขาไม่รู้ที่เขารู้ก่อนนะโมเมลี่ครับ แล้วก็ฟิวชั่นนะครับอ๋อเป็นคิคคาร์ลอสนะครับคิคคาร์ลอสครับเอฟเฟกครับนี่ผม search กับดักมาเพราะว่าบนมือมีเมลี่อยู่แล้วนะครับเอฟเฟกครับ ส่งเมลี่ไปแล้วก็โมแปดครับคิคคาร์ลอสเป็น chain หนึ่งครับแล้วก็เมลี่เป็น chain สองนะครับนะครับตกสุสานสั่งฟิวชั่นครับแล้วก็ search กับดักเนาะ search กับดักเคาน์เตอร์มานะครับเพราะว่าจะได้ฟิวชั่นแน่ๆนะครับ เป็นลูลูคาร์ลอสนะครับเซตสองใบครับเซตกับดักเขานี่หนึ่งแล้วก็กับดักเคาน์เตอร์หนึ่งครับผมยิงหลังนะครับ จังหวะนี้ผมคิดอยู่นานมากว่าจะเปิดใบนี้ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายิงหลังไปเราก็ได้ search นะครับ แล้วก็ได้ search ทาวนิชด้วยนะ แต่ผมเลือกเลือกว่าโอเค negate แล้วกันเพราะผมอยากฟิวชั่นนะครับ ผมก็เลือกที่จะฟิวชั่นครับเอาฟิวชั่นกลับ deck ไปครับเอาไปคิดคาร์ลอสเหมือนเดิมครับ แล้วก็ search ฮาวนิชขึ้นมานะครับ วัดใจไปนะครับ พอเห็นว่าเป็น search search ฟิลทีเรียนนะครับฟิลทีเรียน ผมมีเทพดินอยู่สองตัวนะครับ อ่ะ ยังไม่มีนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เอฟเฟกนี้นะ อ่า พอเราเห็นว่าเป็น Cyber Dragon นะครับ ตัวนี้นะครับ ลงมานะครับ มันจะ search การ์ดติดชื่อ Cyber Dragon Core นี่แหละครับ บอกว่าเปลี่ยนชื่อเป็น Cyber Dragon นะครับ ตอนลงมานะ แล้วก็มันจะสามารถลงมา search ได้นะครับ ผมไม่อยากให้มัน search ใช่ไหม ผมก็จะเอฟเฟกครับ โดดฮาวานิสนะครับ เป็น chain หนึ่งครับ เพราะว่าฮาวานิสอะต้องโดดทันทีหลังจากที่เอฟเฟกสั่งใช้งานนะ ต้องเป็น chain สองเนาะ ก็เปิด เปิดการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับ เล็งไปนั้นนะครับ ไม่ให้ search นะครับ แล้วก็ใบเอฟเฟกด้วยทำไมถึงต้องใบเอฟเฟกนะครับ เพราะว่าพอใบเอฟเฟกแล้วมันจะไม่ชื่อ Cyber Dragon แล้วนะครับ deck Cyber Dragon นะครับ มันจะมีใบเวทใบหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเล็ง monster ต่ำกว่า แอท ห้าร้อยแล้วมันจะ special ชื่อเหมือนนะครับ จาก deck ออกมาครับ มันจะ special Cyber Dragon ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะใบมันไม่ให้มันเปลี่ยนชื่อเป็น Cyber Dragon Core ด้วยครับ แล้วผมก็ส่ง ส่งไปครับ แล้วก็โม่สามนะ นะครับ แต่ว่านะครับตอนเห็นไหม ตอนนี้มันเปลี่ยนกลายกับกับกลายเป็นชื่อ Cyber Dragon Core แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถ special Cyber Dragon ได้นะครับ จากเวทใบนั้นนะ แล้วผมก็เลือกที่จะโม่ครับ วันนี้ครับตกสุสานเก็บกับดักเคาน์เตอร์ครับ search ครับ แล้วก็จั่วหนึ่งครับ จั่วหนึ่งเป็น chain สุดท้ายมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า นะครับ จั่วได้มูโดระนะครับ search กับดักเคาน์เตอร์ครับ เก็บกับดัก เอ้ย search กับดักต่อเนื่องครับ เก็บกับดักเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็โม่ห้าครับ โม่ห้าได้มูโดระอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็สั่งฟิวชั่น แล้วก็เก็บครับ เก็บ อ่า เรโนฮาไว้เล่น turn หน้าครับ ฟิวชั่นครับ สามตัวครับ อ่ะ เลือกที่จะ fusion turn นี้เลยนะครับ ทำไมถึงเลือกที่จะ fusion turn นี้เลยนะครับ เพราะว่า เลือกตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ เตะกลับเข้า deck ไปเลยนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ลิงก์ส่งลงสุสาน แล้วก็ลง อ่า ลง ทีเรียน มัน แล้วก็ยิงฟิลทิ้งครับ เขาเลือกที่จะ search ครับ search machine นะครับ special Cyber Dragon นะครับ จังหวะนี้ครับเขาเลือกที่จะ special Cyber Dragon นะครับ ที่ผมคิดว่าเขาจะ special มาเพราะว่าเขาจะรวบตัวนี้แล้วเรียกออกมานะครับ เพราะว่าเรายืนอยู่ในช่อง Extra Monster Zone นะครับ แต่ว่านะครับเทคของ คาเรโดฮาร์ดบอกว่า ไม่สามารถนำไปเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นได้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมลงคาเรโดคาเรโดฮาร์ตรงช่องนี้นะครับ เวลาเจอ Cyber Cyber Dragon นะ ซึ่งมันจะไม่มีมันจะไม่มีผลได้ผลเสียเลยนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เขาเห็นว่าลงแล้วจะเล่นท่านั้นนะครับ ที่เขาจะรวบ monster มานะครับ ก็จะไม่สามารถรวบได้นะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถฟิวชั่นได้ครับ อ่าเข้า turn เราก็จั่วปกติครับผม แล้วก็แล้วก็สั่งใบครับ แล้วก็ฟิวชั่นนะครับ แล้วก็เห็นนะครับ เตะกับ deck นะครับ แล้วก็ออกมาอีกตัวหนึ่งก็น่าจะตายเกิน แปดพัน แล้วครับ บนมือเขาเป็น อ่า ทีเลียนสิงโตตัวหนึ่งครับ อ่าเราลงวินด้ามาครับ เราเห็นเป็นใบนั้นนะครับ นะครับผม เรียบร้อยครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่น Tearlament เจอ deck ต่างๆนะครับ ว่า เราจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ประมาณไหนบ้างอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้สอนให้มันเล่นโหดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสอนให้ว่าเวลาเราเจอ deck อื่นๆนะครับ เอาจริงๆว่าผมว่าใน concept เนี้ยน่าจะได้ใช้หลักๆจริงๆเลยก็ต่อเมื่อ deck Tearlament drop ลงมาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละนะครับผมเอามาให้ดูกันนะครับ อาจจะไม่มี mirror match ให้ดูเพราะว่าเล่น mirror match สู้ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าคิดไม่ออกขี้เกียจคิดนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ ส่วนพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงจะเป็นอะไรนะครับผมแล้วเราเจอกัน ครับ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะก็สามารถติดตามผมนะครับได้ในช่องทาง YouTube Twitter และก็ Facebook นะครับ akitoqch นะครับผมตัวเล็กทั้งหมดเลยเนาะก็ตอนนี้นะครับมีข่าวมาแจ้งกันนะครับผมว่าทางช่องของผมนั้นนะครับได้มีการเปิด Membership แล้วนะครับผมนะเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็ใครนะครับที่อยากมาคุยกันหลังไมค์มานั่งเล่นกันหลังไมค์นะครับผมสามารถจอยเข้ากวนหวานเย็นเข้ามาได้นะครับผมก็เริ่มจากไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ได้เลยนะครับผมมี Discord กันให้พูดคุยเล่นกันนะครับอัปเดตกันตลอดเวลานะครับไวกว่าช่องทางอื่นๆแน่นอนนะครับผมส่วนวันนี้ไปแล้วครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย